สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้ก็จะมา เน้น รัฐบาลและตัววิ่ง มีลาวและฮานอยเด็ดๆ ส่วนฮานอยนั้นเด็ดจริงนะฮะ ลาวพัฒนาก็ เข้ามาหลายงวด โดยเฉพาะเมื่อ งวดก่อนที่ออกแปดศูนย์นะ ข้างล่างไอ้ข้างบนแปดศูนย์ ก็ให้สมาชิกในกลุ่ม ให้ ออกกำลังกายที่ เลขแปด บนล่าง เมื่อวันจันทร์นะส่วนวันพุธ ก็ ให้เลขสองบนล่าง ผมก็ออกกำลังกายไป อย่างละหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร บนกับล่าง บนบกกับชายน้ำนะ ก็ หวยออก สองห้าสองเก้า ก็รับเนื้อเนื้อ ทั้งสองอย่าง ทั้งห้าสูตร ไม่มีสูตรไหนหลุด ก็ได้เฉพาะคนที่ไลน์ไปขอนะครับเพราะว่าผม เดินทางไปจังหวัดร้อยเอ็ด หลานอายุสามสิบ ห้าย่างเข้าสามสิบหกเสีย เสีย ก็เลยต้องไปงาน ของหลานที่ร้อยเอ็ดเพิ่งกลับมาเมื่อวานมาถึง โรงพยาบาลชัยนาทก็ไปเยี่ยมลูกสาว ตอนนี้ลูกสาวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี <laughs> รอผ่าตัด เจาะที่ข้างๆขมับใกล้ๆดวงตาเพราะ หนังตาเขาตก ส่วนปากนั้นค่อยยังชั่วไปแล้ว ค่อยหายเบี้ยวมาหน่อยนึง ก็ยังต้อง รับภาระ ลูก อีกหนึ่งคน ก็ตอนนี้ก็ชวนหลานมาช่วย ทำ ทำหวยฮะมาลงช่วยลงหวยให้หน่อย เพราะว่า เราทั้งทำ ทั้งลงมันก็ ไม่ค่อยได้พักผ่อน ก็ยังว่านะฮะสัตว์โลกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ผมก็เกิดมาก็กรรมเยอะต้องดูแล ลูกๆหลานๆหลายคนรวมทั้งคนป่วย เมื่อมีกรรมเราก็ต้องรับ หนีไม่ได้ คนอื่นอาจจะหนีได้ฮะแต่ผมหนีไม่ได้ เพราะว่า ชีวิตของลูก ชีวิตของหลาน มันมีค่าสำหรับผม อย่างผมเสียโตโต้ไปเนี่ย ผมเคยพูดนะฮะ ถึงหลานเนี่ยผมถึงหลานผมจะพิการ โตโต้จะเลี้ยงไม่โตแต่ใครมาซื้อผมสิบล้านร้อยล้านผมไม่ขาย ผมเสียโตโต้เขาบอกทำไมไม่ฟ้องบอกไม่ฟ้องหรอกเพราะว่าเพราะว่าหลานผมไม่มีค่า ตีเป็นตัวเงินไม่ได้ ใครเขาทำอะไรไว้ยังไงไว้เขาก็ต้องรับกรรมของเขา มันหนีกรรมไม่พ้น เมื่อวานฮานอยก็ เข้าดีนะฮะเข้าดีทำอยู่ร้อยเอ็ด <laughs> ทำอยู่ร้อยเอ็ด ก็นี่นะฮะสาม วันที่สามสิบเอ็ด ก็ส่งให้เข้ากลุ่มไป เมื่อวานก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ให้แปด แปดกับหกแหมแย่งกันมาเลย ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจเมื่อวาน รู้สึกเป็นสอง หกสองแปดหรืออะไรเนี่ย เมื่อวานออกหกเก้าสอง เฉพาะกิจ ข้างล่างออกแปดหนึ่ง ก็แย่งกันมานะฮะเลขเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พิเศษออกแปดสี่ห้าข้างล่างสี่หนึ่งตัวเดินก็เข้านะตัวเดินไอตัวไอ้รูด ส่วนในตัวกำลังวันกับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มา ตัวเดินเมื่อวานตัวอะไรอ่ะ อ๋อตัวหนึ่งกับสี่ โอ้โห ผมไม่ได้ลงตัวเดินไป หนึ่งกับสี่หนึ่งมาทั้งสี่ฮานอยเลยสี่มา สองฮานอยก็คือพิเศษออกแปด สี่ห้าและสี่หนึ่ง ปกติศูนย์ สี่ศูนย์และห้าหนึ่ง วี ไอ พี หกเก้าเจ็ดและเก้าหนึ่ง หนึ่งเรียงตามลำดับเลย อยู่หลักหน่วยล้วนๆของล่างนะ เลขล่าง ตัวเดินไม่ได้ลงไปให้ เพราะว่าหน้ากระดาษมันจะหมด สรุปแล้ว วี ไอ พี ก็ยังมาออกหกเก้าเจ็ดนะฮะหกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่ง เนี่ยตัวระวัง หก หกก็มาเหมือนเดิม เพราะหกมันชนเมื่อวานแปดก็ชนนะฮะแปดก็ชนแปดมาสองอันหน่อย แปดหนึ่งกับแปดสี่ห้า ก็ ผมก็ได้ออกกำลังกายมาหน่อยแต่ไม่คุ้มค่ารถ <laughs> ออกกำลังกายมาร้อยเมตร บนล่างก็ได้ร้อยเมตร ไอ้เจ้าพ่อไอ้เจ้าพ่อกิจ แม้ถ้า ถ้าเอาแปดก็ได้ เพิ่มขึ้นอีกหน่อย ทีนี้ไปเอาหกนะชอบหก มันชนกันทั้งคู่ไม่รู้จะเอาอย่างไร ถ้าจะไปเล่นแบบ วิ่งแปดกับหกบนล่างนี้ถ้าออกมาตัวเดียวถ้าออกมาข้างบนตัวเดียวเราก็ขาดทุน ก็เลยแบบนี้ดีกว่า ก็ได้มาสามสี่วันแล้ว คือได้แล้วเลิกนะฮะได้แล้วเลิกมาสามวัน ก็ตั้งแต่ ลาวพัฒนาแปด ให้วิ่งแปดก็ได้แปดมาหน่อยมา แล้วก็เมื่อวันพุธวิ่งสองบนล่าง ออกกำลังกายบนล่างก็ได้มาหน่อย แล้วก็เมื่อวานก็ได้ วิ่งหก ออกกำลังกายหกบนล่างฮานอยเฉพาะกิจก็ได้มาหน่อยนึง ส่วนวันนี้นะฮะวันนี้ วันนี้วิ่งลูด ฮานอย พิเศษเฉพาะกิจก็หนึ่งกับห้าก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หกห้า หกเก้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดปกติและ วี ไอ พี วิ่งและลูดเจ็ดกับหกนะฮะก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หกสี่ หกสอง หกสามและเจ็ดหก ตัวเดินก็ห้า กำลังวันหก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาทุกวัน แต่ต้องไปดูในนู้นแหละ ใน เข้าไปที่ไลน์ เข้าไปที่ไลน์ฮะ ผมไม่ได้ร้องค่ารายเดือนค่าอะไรนะแต่ว่า คนเรานะ รู้ว่าอาจารย์ชอบทำบุญก็ช่วยทำบุญมาหน่อยเท่านั้นแหละ ไม่ต้องกลัวว่าท่านจะไม่ได้บุญหรอก ใครที่ทำมาบุญมาจะต้องได้บุญ ผมมาไปซื้อข้าวกินยังได้บุญเลย แต่ว่าท่านทำบุญมาผมจะต้องเอาเงินไปทำบุญ ผมถวายบางทีก็สองสามเดือนผมก็ถวายหมื่นหนึ่งแล้ว ไม่ทอดพระป่าไม่ได้เอ้ยไม่ได้ทอดพระป่าหรอกถวายเลยนึกถวายก็ถวายเลยอ้าวอาจารย์ เอาไปสร้างห้องน้ำอาจารย์เอาไปปูกระเบื้อง ผมจะเป็นคนแบบนี้ง่ายๆและทำจริง นี่คือฮานอยนะเอาไปหาข้าวกับข้าวก่อน เดี๋ยวหาลาวก่อน นี่ก็คือลาวนะฮะลาวหวยลาวพัฒนา วันนี้นะฮะวันนี้ เด่น เด่นที่สุดก็คือ แปดกับเก้านะฮะแปดกับเก้า แปดกับเก้า วันจันทร์เด่นแปด ชนสามสูตร วันพุธเด่นสองชนสามสูตร ก็มานะฮะมาส่ง แต่ วันนี้นะฮะเด่นสองตัวเลย <laughs> อย่างละสามสูตร ที่จริงตัวรองมันมีเลขศูนย์อีกตัวนะศูนย์กับสี่แต่ว่าเราลงแค่นี้ก็พอ เพราะว่า ลงมากก็ถ้าเวลาพลาดก็พลาดเสียเงินมากลงน้อยๆ พลาดขึ้นมาก็เสียน้อย แต่สิ่งที่ผมดูมาแล้ว เจ็ดสิบกว่างวดเนี่ย มันยังไม่หลุดเนี่ยมันหลุดแค่ครั้งเดียว ที่ตามไปได้ก็เอาไป หาค่ากับข้าวกันหรือไปค่าอะไรก็แล้วแต่ ไปร้อยเอ็ดก็ถามว่าไฮโล อะไรอ่ะ เป็นไหม ไม่เป็นนะ ก็ถามกินเหล้ามาบอกไม่กินผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ไม่เล่นการพนัน ก็ ไปช่วยงานหลานก็ช่วย เกี่ยวกับงานจริงๆไม่ใช่ว่าไปนอกลู่นอกทาง เขาบอกหายากคนแบบนี้ครับหายากจริงๆในโลกนี้ พระยังทำตัวแบบผมไม่ได้เลย เห็นไหมฮะออกข่าวนี่เมาแอเลย <laughs> นอนข้างถนนนอนบนสะพานมั่ง เงินที่จะไปกินเหล้า ซื้อบุหรี่ ผมคิดว่าเอามาเป็นทุนการศึกษาให้หลานดีกว่า ซื้อขนมให้หลานกินซื้อไข่ทอดให้หลานกิน มันมีประโยชน์กว่าเยอะ ผมคิดได้มาตั้งตอนหนุ่มๆแล้วผมถึงจะไม่กินไม่ไม่ดื่มเหล้า ส่วนบุหรี่นั้นเลิกมาเมื่อพศห้าสิบห้า เลิกที่ ภาคใต้นั่นแหละ ตัดสินใจเลิก ไม่ได้กินยานะฮะเลิกหักดิบเลยเช้ามาเลิก คือตัดสินใจแล้วก็เลิกได้ผมทำอะไรแล้วนึกจะเลิกก็เลิกเราไม่เอา ถ้าผม เป็นคนที่ว่าไม่ยึดมั่นในสิ่งนี้ผมคงจะ สูบผงขาวมาตั้งแต่ <laughs> รุ่นๆแล้วล่ะสมัยผมนั่นผงขาวแล้วมาตอนหลังก็มา ยาบงยาบ้ากัน ยาขยันก่อนแล้วมาเป็นยาบ้า ฮะ เพื่อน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 ผมมาเป็นติดกันแทบแทบทุกคนนะ แล้วก็ตายเพราะผงขาวน็อกตายเพราะผงขาวเยอะ พี่ๆน้องๆ แต่ไม่ใช่ในในท้องเดียวนะคือลูกพี่ลูกน้องอะไรเงี้ย ตายกันเยอะ ฉีดแล้วน็อก ส่วนผมไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา พอ มีลูกก็ คิดได้คิดได้ ไม่กินเหล้า แต่สิ่งที่ผมอยาก ทำมากที่สุดก็คืออยากจะให้พวกพี่ๆน้องๆ ถูกหวยไม่โดนหลอกเท่านั้นเองผมไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเราจะต้องรวยนะเราจะต้องไปรีดเขาไปเก็บค่านู่นค่านี่ผมไม่เคยไม่เอา คิดว่า พี่น้องถูก เพื่อนๆถูกเราก็ดีใจแล้วฮะถึงผมจะเสียเงินไป เกือบสองแสน ก็ไม่เป็นไร เพราะเงินนั้น มันได้มามันก็ต้องหมดหมด ก็ขอให้หมด ไปในสิ่งที่ดีที่งามก็แค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้คลิปนี้โชคดีและสวัสดีครับ